ครับก็ขออนุญาตรีวิวนะครับ กับตัว Honda Charlie นะครับ C50 นะครับ ซึ่งตัว รถรุ่นนี้เนี่ยได้ถือกำเนิดมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2517 นะครับ รวมอายุของเขาก็น่าอยู่ประมาณ 40 ต้นๆนะฮะมากกว่าอายุผมซะอีกเดี๋ยวผมมารีวิวนะครับกับตัว Honda Charlie นะครับ C50 นะครับ ซึ่งไอตัวคำย่อของมันที่เป็น C50 ก็คือ 50 cc นั่นเองนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะมี ขนาด แรงอัดกระบอกสูบอยู่ที่ 50 cc นะฮะ แล้วก็จะมีตัว C70 นะครับ เป็น 7C 70 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เพราะว่า ก็ยังไม่เสร็จเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ อาจจะมีในส่วนของ โช้คนะครับที่ทำสีขึ้นมาใหม่นะครับ ก็พยายาม save cost ให้มากที่สุดนะเพราะว่า ถ้าจะเบิกทำใหม่ทั้งหมดเนี่ยน่าจะเป็นเงินค่อนข้างสูงนะครับ ตรงไหนที่พอ จะทำ reuse rework ของมันได้เนี่ย ก็ทำนะครับ เพราะว่าจะได้ลดต้นทุน นะครับ อีกอย่าง รถรุ่นนี้เนี่ย เท่าที่ผมสังเกตส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยมีอะไหล่มือสองขายนะครับ เพราะว่า เป็นรถ ประเภทรถจำเพาะนะครับ รถที่ถูกสร้างมาจำเพาะ ไม่ได้เป็นรถการตลาดเพื่อที่ว่าจะมีอะไหล่ไว้สำรองมากมายนะ ถ้าจะมีก็คงจะเป็นในส่วนของอะไหล่ที่เป็นมือหนึ่งเท่านั้นนะครับ ส่วนอะไหล่ที่เป็นมือสองก็จะ หาค่อนข้างจะยากครับ บูรณาการแต่ละทีก็น่าจะใช้เงิน หลายบาทอยู่นะครับ ในส่วนของพวกรถประเภทแบบนี้นะฮะ แต่ก็ยังเบาใจกว่ารถ2จังหวะนะรถ2จังหวะค่อนข้างจะใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะ แต่ว่าก็ ทำเสร็จแล้วมันก็ถูกอกถูกใจสำหรับขอ2จังหวะนะฮะ เพราะว่า ยิ่งนานวันไปมันก็ยิ่งจะมีคุณค่านะฮะทางจิตใจ แต่ว่าในเรื่องของคุณค่าทางทรัพย์สินอาจจะไม่มากมายนักนะ แต่มันหาไม่ได้แล้วฮะ มันจะได้คุณค่าทางจิตใจ ครับ ตอนนี้ก็ เครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ ประกอบเสร็จแล้วล่ะ แต่ว่าผมยังไม่ได้ทดสอบเรื่องของขดลวดสเตเตอร์นะครับว่ามันทำการยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับ ต้องรอให้ประกอบเสร็จ ยังไงก็ ฝากติดตามรอดู Honda Super Cup นะครับ Charlie C50 นะครับ ก็เป็นโปรเจกต์ที่กำลังใกล้จะ จบและปิดฉากลงนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา รับชมและติดตามนะครับ ขอบคุณจริงๆฮะที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ มันทำให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ